Tesla แตกต่างจากรถค่ายอื่นยังไง อย่างแรก Tesla ตัดทิ้งสิ่งที่อุตสาหกรรมยึดถือมาอย่างยาวนานค่ะ เป็น dealer ที่ไม่มีโชว์รูมฟู่ฟ้านะคะ ไม่มีเซลล์ที่พยายามปิดการขาย ไม่มีส่วนลดค่ะ ไม่มีโปรโมชั่น ถ้าใครอยากได้รถนะคะ ก็แค่เข้าเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็เลือกสเปคกดจ่ายตังค์รอรับรถที่บ้านนะคะ เหมือนสั่ง MacBook เครื่องหนึ่งที่ขับได้ค่ะ สิ่งที่แตกต่างสุดๆ คือ Tesla เนี่ยไม่ได้ขายรถ แต่ว่าพวกเขาขายแพลตฟอร์ม รถ Tesla ทุกคันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์บนล้อค่ะ ที่อัปเดตซอฟต์แวร์ได้ตลอดเวลาแบบ over the air ไม่ใช่แค่เปลี่ยน UI หรือเพิ่มฟีเจอร์เล็กๆนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมของรถ เช่น การเพิ่มแรงม้า การเพิ่มระยะการวิ่ง เพิ่มระบบความปลอดภัยโดยไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนเลยสักนิดค่ะ โดย Model 3 ค่ะ เคยได้รับ OTA นะคะ จากการที่เร่งเครื่องอัตราเร่งเนี่ยจาก 0 ถึง 100 ภายใน 0.5 วินาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าเป็นค่ายรถยนต์ทั่วไปเนี่ยก็ต้องรอรถรุ่นถัดไปถึงจะสามารถมีฟีเจอร์แบบนี้ได้